รีวิวครับรัง Epic Booster แฟรงค์ Lampard นะถ้าอาเวลตัน รวม booster เรียบร้อยเนี่ยนะการจะที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าปรับเองสามารถทะลุไปที่ หนึ่งร้อยสอง ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูการอัพแบบ auto ก่อน จุดเด่นของ Lampard เลยเนี่ยนะครับคือส่งสั้นเปิดบอลนะครับแล้วก็ stamina ระดับ เก้าสิบสี่เขียวเข้มเนาะในส่วนของการทำเกมรุกเลี้ยงบอลครองบอลจบสกอร์ speed kicking power เนี่ยแปดสิบ แปดสิบ กว่านะถือว่าดีหมดเลย แต่ว่าในเกมรับเนี่ยก็จะมีบางอย่างที่เป็นสีส้มบางอย่างเป็นสีเขียวนะก็อยู่ระดับกลางๆนะเกมรับก็ไม่ได้ถึงกับจุดเด่นเนาะในส่วนอากาศยานเนี่ยอันเนี้ยก็แอบเป็นจุดอ่อนเล็กน้อย อันนี้นะผมจะลองเปรียบเทียบค่าพลังกับร่าง Epic Booster ของเชลซีที่เคยมานะครับร่างเชลซีเนี่ยอัพ auto ร้อยสองเลยนะ แต่ว่าร่างทีมชาตินะอัพ auto แค่ร้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าร่างเชลซีเนี่ยถ้าดูจากบวกสีเขียวเนี่ยร่างทีมชาติดูดีกว่านะร่างเชลซีมีการจ่ายบอลที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ kicking power ดีกว่าเยอะแต่ว่าค่าพลังในส่วนอื่นๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าร่างใหม่ของ Lampard นะครับโหถือว่าค่อนข้างดีกว่าถ้าให้เลือกใช้หนึ่งร่างผมแนะนำว่าร่างทีมชาติดีกว่าสำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Lampard ให้ทะลุไปที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ ง่ายๆเลยคือเราลด passing ลงนะครับ แบบนี้ให้เหลือสัก สิบ แล้วก็ไปเพิ่ม dribbling แบบนี้เนี่ยนะครับหน้าการ์ดก็จะ ร้อยสอง เรียบร้อยเนาะหรือนะครับเผื่อใครที่เอ้ยไม่ได้ชอบแนวทางการอัพแบบนี้ สามารถปรับเปลี่ยน defense น่ะลดลงไปได้นะเพราะว่าเกมรับอย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นจุดเด่นนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะเล่นเป็น box to box สายแบบเชิงรุกนิดนึงนะแล้วก็ไปเพิ่ม dribbling ให้กลายเป็น สิบสอง แบบนี้นะครับแล้วก็ไปเพิ่ม low body เนี่ยจะได้ kicking power ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะท้ายค่าพลังเนี่ยผมรู้สึกว่าคล้ายๆกับสตีเวนเจอร์ราร์ดนะก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเปิดได้เจอร์ราร์ดแล้วนะครับเปิดได้เบคแฮมแล้ว Lampard พักไปก็ได้นะไม่ต้องเปิดต่อก็ได้นะครับก็สำหรับ Lampard ถามว่าค่าพลังน่าสนใจไหมก็โอเคนะครับแต่ว่าก็อาจจะมี box to box ตัวอื่นในเกมที่ได้รับความนิยมมากกว่านะครับ Lampard ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงสักเท่าไหร่